นายชินโชติ ลิ้มธนาคมประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดงานเทศกาลกินปลาและของดีอำเภอวังสามหมอ ประจำปี 2565 ค่ะ โดยมีนายอำเภอวังสามหมอเป็นผู้กล่าวรายงาน มีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมงาน งานนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ แก่บุคคลภายในพื้นที่อำเภอวังสามหมอ ให้รู้จักกับสินค้าผลิตภัณฑ์ และแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอค่ะ เพื่อสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ด้านประมง และชาวประมงท้องถิ่นในพื้นที่หลังวิกฤตโควิด-19 เป็นการยกระดับผลิตภัณฑ์แปรรูปสัตว์น้ำในพื้นที่ให้เป็นรู้จักอย่างแพร่หลายค่ะ และกระตุ้นให้มีการบริโภคปลาเพิ่มมากขึ้น รวมถึงประโยชน์ของการบริโภคปลา งานนี้ค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 ตุลาคม 2565 ที่บริเวณศูนย์ราชการอำเภอวังสามหมอค่ะ